สวัสดีค่ะ คลิปนี้ออนจะมาแนะนำสูตรที่ช่วยในเรื่องขับถ่ายนะคะนี่เลยค่ะสองอย่าง ที่ช่วยในเรื่องขับถ่ายผู้หญิงได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็คือขึ้นฉ่าย แล้วก็แอปเปิลโอ้นี่ ผักสังเกตเลยผักปลอดสารพิษ ทั้งเหลืองทั้งเขียวเลยเต็มไปหมด อันนี้คือพ่อปลูกเองแม่ปลูกเอง ตัดมาให้ลูกกิน ไปค่ะ ขั้นตอนต่อไป ล้างเลยค่ะโอเคสะบัดเล็กน้อย ผักปลอดสารพิษ จะดินเยอะมาก ค่ะ นี่แหละค่ะ ได้ผักแล้วนะคะโอเคโชะเชะโชะเชะเลย ขออภัยนะคะ ในครัวจริงๆรกมากค่ะ พูดเลยนี่ไงจะเอาอะไรนะ นี่ มีแค่นี้จริงๆนะคะ มีแค่แอปเปิลกับ celery ไม่ใช่ celery สีของไฮโซใช่อันนี้คือขึ้นช่ายแบบบ้านๆ มันก็เป็นตระกูลเดียวกันแต่อันนึงเป็นของจีนเนาะ ขึ้นช่ายจะเป็นของจีน อันนี้ช่วยเรื่องขับถ่าย ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในช่องท้องได้ดีด้วยนะ ลดไขมันในเส้นเลือดสิ ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล คือแม่ออนเป็น เขาเรียกอะไรอะไขมันในเลือดสูงมาก คือกินยามาแล้วเป็นปี2ปีออนก็คิดว่าโอเค เราควรทำให้แม่เรากิน เพราะเรารู้สึกว่าเรากินแล้วเราดีนี่ค่ะ หั่นไปเลย เอาสัก อันนี้แอปเปิลเป็นแอปเปิลฟูจินะคะ ออนจะชอบความเปรี้ยวๆหวานๆของฟูจิ เพราะว่าลูกออนกินได้ด้วย แต่คือผู้ใหญ่ก็คือกินทั้งกากเลย แต่จากประสบการณ์ออนนะ คือแม่ ก็คือครั้งแรกๆแม่ก็คือยากมาก ออนก็คือใช้วิธีแบบกรองเอากากออกครึ่งนึง แล้วก็ผสมกากไปนิดนึงให้แม่คุ้นชิน ส่วนทุกวันนี้เหรอคะ กากเพียวๆ พร้อมน้ำจัดเลย คุณยายก็คือกินได้ แต่ลูกสาวยังไม่ได้อยู่ ลูกสาวต้องกรองก่อนขนาดแต่ออนก็ไม่ได้ใช้ผ้าขาวกรองนะ ออนกรองด้วยกระชอน ก็ยังเหลือเศษให้น้องกินอยู่ แต่ว่าก็คือค่อยๆฝึกค่อยๆจิบ มันช่วยในเรื่องขับถ่ายดีมาก เพราะตัวออนเองอะ ขับถ่ายยากกินผักไม่ได้เยอะอะ รู้สึกว่า จะเยอะไปนะเนี่ย เอาสักประมาณ3ก้านก็พอ 3ก้านเรารู้สึกว่าเยอะแล้ว ต้นอวบเชียว ผักปลูกเองนะเนี่ย มั่นใจปลอดสารพิษแน่นอนไม่ได้ซื้อมาจากตลาด ไร้สารเคมีแน่นอนเพราะว่าไม่ฉีดเลย หั่นเลยค่ะ จริงๆเอาใส่เข้าไปเลยก็ได้นะ แต่ออนชอบหั่น เพราะออนจะได้กะปริมาณถูก อ้าวหกเละเทะ เขียวๆไปเลย อันนี้รู้สึกว่าเยอะไปละ พอละ อันนี้เก็บไว้ปั่นต่อ ไอเทมต่อไป นี่เลยค่ะ น้ำเปล่า ออนจะใช้น้ำเปล่าไม่เย็นนะ เพราะออนจะเจ็บคอง่ายมากเวลากินน้ำเย็น ใส่ประมาณนี้ บางคนก็ใส่เกลือเข้าไปหรือมะนาว แต่ออนไม่มีมะนาวก็เอานี้แหละ แอปเปิลกับขึ้นฉ่าย ปั่นเลยค่ะ ปึ๊บ ตั้งเลย ปึ๊บ แหม โอเค เรียบร้อย เขียวสะใจมาก จะกินเช้ากินเย็นก็ได้นะคะ รสชาติดี แอปเปิลฟูจิก็คือรสชาติดีจริงๆ และที่สำคัญกินผักปั่นนะ คืออิ่มแบบ อิ่มอ่ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ อิ่มมากเลย ที่สำคัญกินมาก่อนหน้านี้ด้วย ออนแนะนำนะจริงๆนะคือจากประสบการณ์ตัวออนเองก็คือแบบ คือกินแล้วแบบขับถ่ายดีขึ้นจริงๆดีขึ้นดีขึ้น ประโยชน์เยอะแล้วก็ง่าย bye bye เสร็จเรียบร้อยค่ะ อยากให้คนสุขภาพดี ที่สำคัญไม่มีไขมันด้วยแล้วระบบขับถ่ายก็ดีช่วยเจริญอาหาร มีนาระบวมเลยเรา <laughs> บวมทั้งพุงพุงพุงจะได้ลดลง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อยด้วยนะทำง่าย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยให้ออนด้วยนะคะ บ๊ายบาย